พายายสนเข้ามาป่าวันแรกนะจ๊ะพี่น้อง
เก็บเห็ด
เข้าป่าเก็บเห็ดค่ะ
ว้าว เห็ด kantarell นี่เยอะเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้เห็นบ่เพิ่นเห็นเหรอเห็นบ่น่ะ เห็นแล้วนะคะ
นี่
นี่ นี่ โอ้ป้ามันดอกใหญ่แท้ น่ะ
เก็บงามๆ
น่ะ สวยๆพี่น้องค่ะ เห็นแล้วนะคะหมานหมานแล้วนะคะเนี่ย เบิ่งน้ำยายสนฟังกัน
นี่เห็นบ่นี่มาเมืองนี่นี่สวย
ป้าพุ่นน่ะ
สวยสวย
สวยๆนะคะ ยุงกับบ่หันแดนนั่นปันไดพี่น้องค่ะเพิ่งเขามา เห็ดงามๆ
เห็ดงามๆ
สวยๆพี่น้องค่ะ มาแล้วกลุ่มแรก อืม มาวันแรกครั้งแรก
ปีแรก
มานแรก
<laughs>
มานเลย
หมานหมาน
ยุงเหลือมาแล้วยุง
ก็ธรรมดาแล้วเนาะ ยุงมากอะ โอ้โหกัดแล้วเด้อ
ฉีดยากันยุงนะคะ โอ้ดอกงามอยู่แม่
งามงามขาก็งามพร้อม
สวย ขาก็งาม
แต่เฮา บ่เฮ็ดงามๆมันก็ดอกมันก็ขาดมันถึกหญ้าไหม
อืม ค่อยๆเอา
ค่อยๆ
สวย
ขายาวเฮ็ดสั้นๆน้อยๆนี่ก็ได้
ดอกงามเนาะ
งามเพื่อนพุ่นน่ะ ป่าที่มีเฮือนคนก็สิออก